ทาง Honda มาเลเซียครับได้เปิดตัว CBR 250 RR เวอร์ชันปี 2024 อย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่ารถคันนี้เป็นตัวตึงนะครับในรถคลาส 250 cc ฟีเจอร์ครับโดดเด่นด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของโชว่านะครับ มีระบบ Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรีที่ปรับได้ 3 ระดับด้วยกัน แล้วก็มีโหมดการขับขี่ครับ แล้วก็รวมกับคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire มี Slipper Clutch มาให้ป้องกันท้ายปัดขณะเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟเบรกฉุกเฉินนะครับทำให้ตัวรถรุ่นนี้มีประสิทธิภาพในการใช้งานเอามาก ๆ เลยทีเดียว เครื่องยนต์ครับในพิกัด 250 cc ครับ มีแรงม้าสูงสุด 41.6 ตัว แล้วก็แรงบิดสูงสุด 25 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์มาจากรุ่นเดิมนะครับ รถรุ่นนี้นะครับในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการวางจำหน่ายเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยครับ ใครที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมของทาง Honda Wing ทั่วประเทศครับ